ที่ศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกบัณฑิต มลายอริศูนย์เป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบถ้วยรางวัลและเหรียญรางวัลการแข่งขันตะกร้อชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยแก่ผู้ชนะเลิศการแข่งขันตะกร้อชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยชิงถ้วยพระราชทานมวก.ครั้งที่ สี่สิบสี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งสมาคมตะกร้อแห่งประเทศไทยจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ในปีนี้มีสโมสรสมาชิกของหน่วยงานภาครัฐและเอกชนส่งทีมนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขัน แปดสิบเอ็ด ทีม แบ่งการแข่งขันเป็น สี่ ประเภท ได้แก่เซปักตะกร้อประชาชนชายทั่วไป ประเภททีมชุดชนะเลิศได้แก่ทีมกองทัพบก ตะกร้อลอดห่วงไทยประชาชนชายทั่วไปไม่จำกัดฝีมือชนะเลิศได้แก่ทีมการท่าเรือแห่งประเทศไทย เซปักตะกร้อทีมเดี่ยวชายอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีชนะเลิศได้แก่ทีมสโมสรฮอนด้ายูเนียนโรงเรียนกีฬานครปฐมและเซปักตะกร้อประชาชนหญิงทั่วไปประเภททีมชุดชนะเลิศได้แก่ทีมสโมสรตะกร้อราชบุรี